เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราอยู่กับตัวละครอย่าง Gundam Barbatos ผมนะ 4GS Form เอง ก็เป็นตัวละคร rank AR ผมนะที่หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ครอบครองกันไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวผมนะ ก็วันนี้นี่เรามาส่อง skill ครับว่าตัวของบาบาทอสเนี่ยเขามี skill อะไรผมนะแล้วก็อาวุธของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างผมนะ ก็อันดับแรกเนี่ยก็คืออันเนี้ยผมได้ใส่เครื่องเงาไว้ผมนะก็ประมาณ 60% นะผม ก็ทำให้ตัวละครบาบาทอสมันจะดูสวยงามขึ้นไง ส่วน skill เนี่ยในเกมเนี่ยเขาจะไม่มีระบบเรื่องของค้อนกระดาษกรรไกรผมนะ แต่ว่าจะเป็นระบบ custom part ผม หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราสามารถจะเอา mobile suit ของเราเนี่ยเป็นสายอะไรก็ได้ผมนะที่เราต้องการเอง แต่ว่ามันก็จะมีการแพ้สายผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันประมาณนี้ผม แต่ว่าในนี้เนี่ยมันจะมีสายพลังผมนะ สายป้องกันแล้วก็สายว่องไวผมนะ และอันนี้จะเป็นสาย balance ผมส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสาย support นะ ไม่แน่ใจว่า support กับ balance เนี่ยเวลาคิดค่าเวลาพลังโจมตีที่โดนเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันในข้อนี้ อ่ะสำหรับ skill ของบาบาทอสผมนะ ซึ่งในเกมเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ2 skill ผมนะห้ามไม่นับห้ามไม่ตายเนี่ย skill แรกของผมก็จะเป็นเรื่องของskill เพิ่มพลังป้องกันผมนะให้กับตัว unit นั่นเอง ก็อันนี้หลายคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดี ส่วน skill ที่2ก็คืออารายาคิสกิผมนะ system เองก็ไม่รู้ว่าชื่อนี้หรือเปล่านะต้องขออภัยจริงๆ ก็ในที่นี้นะเขาจะบอกว่าเมื่อ HP ต่ำกว่า 50% เนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวละครจะเพิ่มขึ้นผมนะรวมถึงอัตราการคล่องตัวแล้วก็ปริมาตร booster ด้วยผม ที่สำคัญก็คือใน skill นี้เนี่ยยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีกนะ ก็ถือว่าเป็นท่าที่ร้ายกาจเลยทีเดียวผมนะ โอเค ในส่วนของอาวุธเนี่ยบาบาคอสจะมีอยู่2โหมดผมนะ ในโหมดแรกเนี่ยก็จะมี Long Sword ผมนะ แล้วก็ Mace Dash Attack เองก็เป็นการใช้ กระบองโจมตีผมนะ ส่วน step ที่2ผมนะ ก็คือรูปแบบการโจมตีที่2ก็จะเป็นMake Stun ผม ก็เป็นการใช้กระบองค้อนขนาดใหญ่เนี่ย stun คู่ต่อสู้เอง แล้วก็มี ปืนนะผมนะเป็นปืนมาซูก้าที่เราจะได้เห็นกันผมนะ เป็น beam smooth เบอร์เองผมประมาณนั้น โอเคผมนะ เรามาดูในส่วนของการ movement แล้วก็การโจมตีกันบ้างผมนะว่าตัวของบาบาคอสเนี่ยมีการโจมตีแบบไหนกันบ้างผม โอเค เริ่มจากนี่คือการเดินนะผมนะ เวลาเดินก็ประมาณนี้ผมนะทักษะการ boost ก็ประมาณนี้เลยผม ว่าจะเป็น boost ไปด้านข้างก็ประมาณนี้ผมนะ ถือว่าใช้ได้ โอเค ลองดูในส่วนของ skill การโจมตีปกติผมนะก็เป็นการฟัน คือ skill นี้เวลามันฟันเนี่ยมันสามารถจะโจมตีทั่วทุกพื้นที่ได้ผมนะไม่ว่าเราจะอยู่ข้างบนแล้วก็ฟันลงมาเนี่ยมันก็โดนศัตรูไงแล้วก็ skill ที่2ก็คือการใช้กระบองอันนี้ผมนะในการพุ่งโจมตีศัตรูเองก็เป็นการพุ่งเข้าไปแบบนี้เลยครับผมก็ถือว่าเท่นะแล้วก็ใช้ได้ผมโอเค เรามาดู skill ท่าไม้ตายในโหมดแรกกันครับว่ามันเป็นอย่างไร ปุ๊บ
これは一発逆転の先です。
โอเคอันนี้ก็เป็นโหมดที่1ของ Gundam Barbatos ผมนะก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว โอเคผมนะเรามาดูอีกสายหนึ่งของผมนะก็คือการเปลี่ยนโหมดของตัวละครบาบาทอสผมก็โดยการกด R ผมนะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนไปใช้ Sword Make ครับผมซึ่งในรูปแบบนี้นี่ก็มีการโจมตีแบบ2อย่างผมนะก็คือการฟันปกติเอง แต่ว่ามันจะฟันได้ทีเดียวผมนะแล้วก็ไอ้2คือเป็นบาซูก้าผม เป็นปืนนะผมนะที่ใช้ในการโจมตีเองมาเดี๋ยวลองไป test กับศัตรูผมนะว่ามันยิงได้แบบไหน คล้ายๆกับประเภทบาซูก้าผมนะยิงกระทบลงมา ส่วนนี้ก็เป็นค้อนผมนะ ทุบแล้วก็จะติด stun ผมไอ้ stun นี่ทำให้ศัตรูเนี่ยเวลาที่โดนผมนะมันจะติดอาการแบบ เมาส์มันส่ายผมนะประมาณนั้นแต่ถ้าเราไม่ได้ขยับเมาส์เลยเนี่ยก็ไม่มีผลผมโอเคมาดูในส่วนของท่าไม้ตายผม
一撃必殺攻撃でお願いします。
โอ้ก็ถือว่าเท่อยู่นะ โอ้แล้วก็โดนซ้อมไปแล้ว
大丈夫ですか？
โอเคผมนะก็เป็นยังไงบ้างผมนะสำหรับข้อมูลของ Gundam Barbatos 4 TS Form ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไง หลายคนก็อาจชื่นชอบผมนะเพราะว่ากำลังมองหาว่า Barbatos เนี่ยอยู่ตู้ไหนอะไรทำไมก็ผมอยากจะบอกคือนี่คือข้อมูลที่ผมได้มาผมนะไม่ว่า skill เนี่ยเขามีอะไรบ้างแล้วก็อาวุธของเขาเนี่ยมีแบบไหนเอาผมนะผมก็เอาข้อมูลมาบอกผมนะตรงนี้เลยซึ่งกาชาเนี่ยเราบอกเลยว่าไอ้ตู้นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะออกยากหน่อยนะผมนะเพราะเปอร์เซ็นต์ในการออกเนี่ยถือว่าน้อยมากผมแต่ว่าเราสามารถที่จะหามันได้จากตู้กาชาที่ตู้ 80 เองผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีจะฝากนะอย่างไรก็ขอให้คุณเนี่ยสนุกการเล่นเกม SDGO ผมนะวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี